สวัสดีครับ วันนี้ ผมขอแนะนำรถ TOYOTA REVO สี่ ประตู J Plus ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับผม คันนี้ภายในมากับเบาะผ้านะครับผม เลขไมล์อยู่เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นครับผม ตัวรถสะอาดนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ เบาะยังไม่โทรมนะครับผม ฟองน้ำยังแน่นดีอยู่นะครับผม ถือว่ายังใหม่มากๆนะฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่านะครับผม อ่า คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแล้วครับผม อ่า ลายสวยเหมาะสำหรับสายซิ่งมากๆนะฮะ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักมาเลยนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ ดูรอยเม็ดอาร์คนะฮะ รถทุกคันเราผ่านการเลือกสรรเข้ามานะครับผม ลูกค้าทุกคนนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ของเราซื้อรถจากเราไป เรามีรับประกันนะครับ สามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน นี่นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะฮะ ดูคานหน้าครับผม อ่ารถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวดูเพจนะครับ คันนี้ผลิตนะฮะ วันที่ผลิตธันวา สองพันสิบหก นะฮะ รถผลิตปลายปีนะครับผม ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะฮะ ตอบโจทย์ผมว่าราคาไม่สูงมาก อยากแนะนำให้ให้ให้ลองมาดูก่อนนะครับ อ่า คันนี้เราตั้งราคาอยู่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับผม อ่า